เริ่มต้นเลยถามเลยดีกว่าว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่
คันที่สี่จ้ะ
สวัสดีค่ะ พบกับโตรดีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นการส่งมอบรถนะคะ Mitsubishi นะคะ MiVec ปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะเป็นใครทำอาชีพอะไรแล้วก็จบกับเราไปที่เท่าไหร่นะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่พัฒนะบอกเลยว่าเห็นกันตั้งแต่เปิดเต็นท์แรกๆพี่นะ
ใช่
เริ่มต้นเลยถามเลยดีกว่าว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่
คันที่สี่จ้ะ
ทำไมถึงยังมั่นใจยังจะเลือกรถที่เราอยู่พี่
ก็คือรถของเราเนี่ยคือบริการดีมาก แล้วก็ซื้อไปสามคันที่แล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ก็คือดีทุกอย่างอ่ะ แล้วก็ประทับใจ เราไปดูที่ไหนก็ไม่เหมือนร้านโตไง
ทั้งตัวรถแล้วก็การบริการ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างทุกอย่างคือร้านโตเขาสุดยอด
แล้วบอกเลยว่าการที่เราโปรโมทออกไปได้จริงไหมคะพี่
ได้จริงค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่พัฒนะคะทำอาชีพอะไรนะคะที่มาออกนะพี่เอาอาชีพอะไรมาออก
อ๋อ ตอนนี้เหรอคะ ก็คือเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าซิงเกอร์ แล้วก็คือเราเราถูกใจและประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ไปดูที่ไหนไม่เคยประทับใจคือมาที่นี่ โอเคเลย จบที่ร้านโต
แล้วการอนุมัติการยื่นเอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งเลยคือเมื่อวานตั้งใจแค่เข้ามาดู เออ แล้วเดินดูเดินดู เอ้ยเอาโอเค น้องถามว่ามีเอกสารอะไรบ้างพี่ ไม่ได้มีอะไรมาเลย
มีแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวพอ
ใช่บัตรประชาชนใบเดียว เช็คเครดิตโอเค
จริงๆอ่ะก็คือเอ่อน่าจะอนุมัติเป็นเมื่อวานแล้วแต่พอดีเมื่อวานคุณเยอะไหมคะพี่พัฒน์
เออ ใช่เมื่อวานคนเยอะมากเลย เรายังงงเลยเฮ้ยว่าร้านนี้ทำไมเหมือนแบบเฮ้ยเข้ามาชอบตลาดนัดกันหรือเปล่า
แต่อนุมัติไวอยู่นะคะพี่
ไวมากสุดยอดไม่คิดว่าจะผ่านแบบง่ายมาก
นะคะ
แต่ก็เพื่อนๆทักถาม เราก็แนะนำมาที่ร้านโตนะ ว่ารถเขาดีคุณภาพเขาดีบริการดีทุกอย่าง
ค่ะ
คือเราเราประทับใจตัวเราเอง ไม่งั้นจะไม่มีคันที่สี่เกิดขึ้นอ่า
นี่นะคะแล้วพี่พัฒน์ใช้เงินในการออกรถคันนี้ไปเท่าไหร่จ๊ะพี่
สองบาทค่ะ
สองบาทนะคะค่าประกันภาษีพรบทางแบงก์จ่ายให้หมดใช่ไหมคะ
บาทเท่านั้น จ่ายให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ต้องฟักเงินอะไรจ่ายเลย
บอกเลยว่ายืนยันนะคะ
ค่ะ ยืนยันค่ะ
จากลูกค้าเก่านะคะยังยึดมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวรถของเราแล้วก็การบริการของเรานะคะก็ขอบคุณครอบครัวของพี่พัฒมากๆนะคะที่ยังไว้ใจตัวรถดีนะคะใครนะคะที่สนใจรถหารถอยู่นะคะเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะอนุมัติไวนะจบจริงได้รถไปใช้ชัวร์นะคะลองมองมาที่โตรถดีนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะยังไงก็ขอบคุณครอบครัวของพี่พัฒน์อีกรอบนึงนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ จ้า ค่ะ